พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปฐมกาลบทที่3ข้อที่6บันทึกว่า เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วย ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีกินด้วย เขาก็กิน ข้อคิดจากพระวจนะ เหตุที่ทำให้เราแพ้การทดลอง 1. การขัดคำสั่งของพระเจ้า ไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า 2. การใช้สายตามองในสิ่งที่ไม่ควรมอง 3. การทำตามความปรารถนาหรือจุดมุ่งหมายที่ดีของตัวเอง แม้จะขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้าก็ตาม 4. การเกรงใจหรือเชื่อคำของมนุษย์มากกว่าที่จะเชื่อฟังคำของพระเจ้า 5. การมีคู่ครองเพื่อนสนิทหรือคนที่ให้คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ